สวัสดีค่ะเพื่อนๆสะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki วันนี้นะคะ ติ๊กมาถ่าย ให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเข้า เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองทองอารามนะคะ เต็มเลย อันนี้คืออยู่ถ่ายอยู่ข้างบ้านติ๊กนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้มองไปทางไหนก็นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ต้นไม้ก็จะ นี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ แล้วบางต้นเขาก็จะเป็นออกสีแดงๆเนาะ นี่ค่ะ สีเหลืองอารามเลย ติ๊กยืนถ่ายอยู่ตรง รางรถไฟนะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นโรงงานทำทำลิฟต์นะคะ โน่นค่ะ ฝั่งตรงข้ามบ้านติ๊กนะคะ ตรงนั้นค่ะ จะเป็นโรงงานทำลิฟต์นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในฟินแลนด์นะคะ มีโรงงาน ถ้าติ๊ก คิดถ้าถ้าถ้าติ๊กรู้มาไม่ผิดก็คือมีแค่ตรงนี้แหละค่ะ ที่เดียวในประเทศฟินแลนด์นี่ค่ะ ที่เขา ผลิตลิฟต์เนาะทำลิฟต์ลิฟต์ติดตั้งลิฟต์อะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะมีแค่บริษัทนี้บริษัทเดียวนะคะ อยู่ข้างบ้านติ๊ก บริษัทเขาใหญ่ค่ะ ข้างใน ติ๊กก็ไม่เคยเข้าไปหรอกแต่ว่า เราเคยปั่นจักรยานรอบๆบริษัทเขาเนาะใหญ่ค่ะ ข้างในก็คิดว่าน่าจะใหญ่บริเวณเขาก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูนะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยค่ะ แต่ก็จะสกปรกนะคะ เพราะว่า ใบไม้เขาเริ่มร่วงแล้วเนาะมันก็จะเต็มไปด้วยใบไม้อย่างนี้แหละค่ะ ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นรางรถไฟ ตรงนู้นก็จะมีทางให้คนเดินข้ามเนาะ โน่น สวยนะคะ ติ๊กก็ต้องมองระวังหลังนะคะ เผื่อรถไฟมา นี่ค่ะ ตลอดข้างทางเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีเหลืองอาราม รถไฟสายนี้เขาไม่ได้แบบ คือไม่ใช่รถไฟที่ว่าเป็นรถไฟรับรับส่งคนนะคะ เขาเป็นรถไฟขนไม้นะคะ สายนี้นะคะ เส้นนี้ที่ว่าอยู่ข้างบ้านติ๊กเนาะ ก็จะมีวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า เที่ยวค่ะ ถ้าติ๊ก จำแบบเหมือนเรานับนับเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สี่ห้าเที่ยวเขาก็จะขนไม้นะคะ ขนพวกไม้ ขนพวก อะไรต่างๆแบบที่ว่าเขามาทางรถไฟนะคะ คนละเส้นทางกับที่ว่ารถไฟที่ว่าเออเรานั่งไปนู่นไปนี่เนาะ คนละเส้นทางกันค่ะ ดูค่ะ อันนั้นคือฝั่งบ้านติ๊กนะคะ นู่นบ้านติ๊กก็หลังนั้นค่ะ รถคันสีแดงจอดสองคันนะคะ สวยค่ะ ไปค่ะ ไปทำกับข้าวกัน ไปดูกันว่าวันนี้ติ๊กทำอะไรกินข้าวกันนะคะ <laughs> นี่คืออีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ใบเขา <laughs> อันนี้อยู่สวนหลังบ้านติ๊กเนาะ เนี่ยค่ะ สีเขาสวยมากเลยนะคะ ดูค่ะ พอเขาแก่มาเขาก็ใบเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สีเหลืองค่ะต้นนี้ ถ้ามีเยอะๆนะคะ จะสวยมากเลย แต่ของติ๊กเขาตายไปเยอะค่ะ แต่ก็ยังดียังเหลือไว้ให้เรามั่งเนาะ ติ๊กชอบมากเลยนะคะนี่ ใบเขาสวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวกัน ค่ำแล้วนะคะ แต่ติ๊กก็เพิ่งจะได้ทำกับข้าวค่ะ สองทุ่มแล้วค่ะ เพิ่งจะเสร็จเนาะ เสร็จเวียก มาค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ติ๊กทำกับข้าวอะไรนะคะ นี่ นี่ค่ะ เครื่องในไก่นะคะ ติ๊กว่าจะผัดกะเพราเครื่องในไก่กินค่ะ วันนี้ติ๊กอยากกินเนาะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำพริกกะเพราของติ๊กนะคะ สำเร็จรูปค่ะ ตั้งกระทะไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ มันร้อนแล้ว หอมหอมค่ะ หอมกลิ่นพริกเอ่อพริกเครื่องเขาเนาะสำเร็จรูป ติ๊กก็ใส่พริกลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ อันนี้ติ๊กมีถั่วฝักยาวด้วยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยเนาะ ร้อนเนาะ ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลย มันเป็นกึ๋นไก่นะคะ อันนี้ไม่ไม่ใช่ตับนะคะ มันเป็นกึ๋นไก่ค่ะ แช่แข็งนะคะ ที่ซื้อจากร้านแขกแหละค่ะอันเนี้ย <coughs> โอ้ยฉุน กลิ่นฉุนพริก จะรอให้ ถึงไก่สุกสักพักนึงแล้วติ๊กก็จะใส่ ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว คนฟินนะคะ อันเนี้ย ติ๊กซื้อจากตลาดที่ฟินนี่แหละค่ะ เนี่ยอร่อยค่ะ ติ๊กลองกินดูแล้วนะคะ รสชาติมันจะแตกต่างกันกับถั่วฝักยาวบ้านเรานิดหน่อยเนาะ แต่ว่าก็คือโอเคค่ะ รสชาติเขาโอเคพอใช้ได้นะคะ อร่อยค่ะ แต่ยังไม่เคยลองมาตำนะคะ เดี๋ยววันหลังไปซื้อมาอีก เดี๋ยวจะลองเอามาตำค่ะ อันนี้ไปซื้อมาวันนั้นหมดแล้วค่ะ เหลือแค่นี้แหละ เลยเอามาใส่ผัด ติ๊กก็เหมือนเดิมค่ะ ทำกับข้าวก็สูตรง่ายๆเนาะ มีแบบสำเร็จรูปนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ หอมกลิ่นกะเพราค่ะ แฟนติ๊กกับเด็กๆเขากินแล้วนะคะ เขากินไอ้อะไรนะ เขาสั่งพิซซ่าค่ะวันนี้ แฟนกับเด็กๆเขาสั่งพิซซ่าเขากินพิซซ่ากันเนาะ รอไก่สุกก่อนนะคะแล้วค่อยปรุงค่ะ ตอนแรกติ๊กว่าจะใส่เห็ดด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อวันนั้นมันกินเห็ดไปแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยไม่ใส่ค่ะ แต่ใส่เห็ดก็เข้ากันดีนะคะ กำลังเดือดเลยค่ะ ค่ะกึ๋นไก่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ติ๊กชิมก่อนนะคะ แล้วค่อยปรุง ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ขอหวานอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ติ๊กใส่น้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็ผงนัว ผงนัวเรานิดนึงเนาะ แต่ความเค็มเขาน่าจะได้แล้วค่ะ ก็ชิม จะเสร็จแล้วค่ะ อุ้ยสีสันเป็นตะเผ็ดคักพี่น้องเอ้ยติ๊กใส่พริกลงไปอีกนะคะ พุทโธพุทธังค่อยสิกินได้บ่เนี่ย ชิมรอบสองค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วค่ะ ค่ะ อาหารจานด่วนของติ๊กก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้ <laughs> กินง่ายๆเลยนะคะวันนี้จานเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ของติ๊กนะคะ อืม แล้วก็มีผักเคียงค่ะ มีการทำรูปหัวใจนิดนึง <laughs> มาค่ะ มากินข้าวผัดกะเพรากับติ๊กนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ เผ็ดนะคะ เพราะว่าติ๊กใส่พริกลงไปอีกนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ